สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง mod World of Tanks นะครับ อันนี้ผมจะเอาของบริษัทนี้ก่อน ตัวนี้ Aslain World of Tanks นะครับ อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ แต่มันเนี่ยสัญลักษณ์มันตัว X สีแดงนี่แหละ ก็ไปโหลดนะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ใต้วิดีโอนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ ให้มันรันครับผม มันรันมาแล้วให้เลือกภาษา ภาษาก็เป็นภาษา มันจะไม่มีภาษาไทยนะ เลือกภาษาอังกฤษไปโหลด ช้าจัง รอแป๊บนึงนะครับ อาจจะเสียเวลานิดหน่อย อืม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  อ่า มันจะเตือนนะครับไอ้ตัวนี้ผมเปิดใน Check for Update ไป กด No ไปครับ โอเค รันไป เดี๋ยวเวอร์ชันใหม่ๆก็ มันจะมีอะไรเยอะแยะครับนี่ผมมาแนะนำทำวิดีโอแนะนำเฉยๆครับ เหมือนกันลงเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาอ่า ครับ ให้กดคลิกตัวนี้ด้วยนะครับ ให้มันโชว์หน้าต่างเวลาเรา เลือกนะครับ กด next ไปอ่ากด next ไปอีกครับ นี่เป็น คำอธิบายของมัน กด next ไปครับ อ่า ขั้นตอนต่อมาให้ตรวจสอบครับที่ตั้งตัวเกม ที่ตั้งตัวเกมว่าเออบางคนลงไปแล้วมัน เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ มันหายไปไหนวะ อะไรเงี้ย ให้ดูตัวนี้นะครับ นะครับผม ถ้าไม่รู้ว่าไอ้นี่อยู่ไหน ตัวเกมอยู่ไหนก็ลองคลิกดู นะครับ คลิกดู ที่ตัวนี้ Open File Location มันก็ได้ให้ดู ง่ายๆนะครับ มันก็จะบอกว่าเอออยู่ตรงไหน นะครับ C Game World of Tank ครับ เนี่ย C Game World of Tank ครับ ตรงกันโอเคเราก็กด next ต่อไป ปึ๊บนะครับ อ่า แต่ที่ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดโหมดของมันนะครับ ก็เลือกติ๊กติ๊กติ๊กเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไง มันก็จะมีดูตามรูปนะครับ บนแผนที่ อันนี้ตัวอะไรอะไรเงี้ย ที่เป็นโหมดโหมดให้นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดโหมดบนแผนที่ข้างบนโหมด เอ็กซ์ วี เอ็ม มันนะครับ อันนี้ สตอง ไอตัวนี้จะเป็นนี่ครับ โชว์ตัวรถก็ติ๊กติ๊กดูเอานะครับ ก็ชอบอันไหนก็ลงไป มันจะมีเป็นโหมดโหมดนะครับ อันนี้เป็น Panel Window Asylum in Battle นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก เอ็กซ์ วี เอ็ม นะครับ ในโซนของ เอ็กซ์ วี เอ็ม เลยตัวนี้ เนี่ยครับ ก็จะเป็นโชว์ประเทศ อันนี้ก็โชว์ประเทศอะไรเงี้ย ก็ติ๊กติ๊กดูตามภาพมันนะครับ นี่เป็นสี่สี่สี่อันนี้เป็นโหมดของ เอ็กซ์ วี เอ็ม นะครับ อ่าอันนี้เป็น เอ็กซ์ วี เอ็ม Minimap ครับบนบน map จะให้มันโชว์อะไรบ้าง โชว์อะไรเนี่ยอะไรต่างๆนานาดูตามภาพเอาครับ ก็นะครับ ดู ไปอันนี้อะไร นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นโหมดโหมด Player Player อันนี้จะเป็น สี่ สี่ ของ เอ็กซ์ วี เอ็ม ครับที่บอกว่า Win Rate ไอ้นั่นนั่นนี่ วี เอ็น แปด ครับ วี เอ็น แปด Rating สีนั่นสีนี้อะไรเงี้ย ต่อไปก็เป็นโหมดของลงรถ นะครับผมลงรถ อันนี้เนี่ยครับ โหมดภายในรถติ๊กดูครับแอนเอา ครับผมสมมติว่าเรา จะมีโหมดซูมด้วยนะครับอันนี้จะซูมซูมเท่าไหร่ซูมให้สิบหกสิบอะไรเงี้ย ซูมหกสิบถ้าซูมหกสิบแนะนำให้เอาตัวสุดท้ายนะครับ ว่าถ้าว่าคุณเอาซูมทีทีอ่ะ เอฟ พี เอส คุณจะตกมันจะกระตุก นะครับผมโอเค สมมติว่าเลือกเลือกกันได้แล้ว อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นโหมดเป้า crosshair crosshair mode หมายถึงว่าเออเป้า นี่อันนี้ผมเลือกตัวนี้เป้าสวยๆนะครับ อันนี้เป็นแผนที่แผนที่สำหรับปืนใหญ่ เวลามันหายไปแล้วมันจะอยู่บนแผนที่เราก็ใช้ตัวนี้ยิงซูมได้ตัวนี้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน นะครับผม อันนี้ก็เป็นโหมดของ Damage Panel นะครับ Damage Panel ก็หมายถึงว่าไอตัวที่ว่า Hit Log อะไรเงี้ย ใครยิงด้วยกระสุนอะไรมาใครยิงตรงไหนตรงไหนเงี้ย กระสุนอะไรกระสุนทอง damage ลดเท่าไหร่เด้งอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ในนี้สำหรับคอมที่ว่าสเปคน้อยๆครับ Fix Lag พอช่วยได้ ลงอยู่ ครับผม ไม่มีอะไรอันนี้เกินไม่ใช่ อันนี้เป็นพวกเกี่ยวกับ ผลรถอะไรเงี้ยเออออฟเพนเซอร์เนี่ย แต่ผมไม่ลง นะครับผม เนี่ยครับ ก็พอได้อะไรเสร็จมาแล้วก็กด next ครับ กด next ไปเลยปึ๊บ เลือกตัวบนสุดครับ กด next ต่อไป นะครับของผมนี่ อ่าโอเคกด next ก็ได้ปึ๊บนะครับ กดสั่งให้มันติดตั้งครับก็จะติดตั้งให้ปึ๊บ นะครับ ก็ทำตามนี้ครับ พอเดี๋ยวมันลงเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ final ให้ ลง final มาให้นะครับ โอเคนี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเค ส่วนวัน ส่วนวิธีการถอนการติดตั้งถ้ายังใครอ่า อยากจะถอนการติดตั้งนะเวลาเหลืออยู่ปะ หกนาทีเออเวลาเหลืออยู่ใครอยากจะถอนการติดตั้งนะ หาที่ถอนการติดตั้งไม่เจอ ตรงนี้ครับเข้ามา ที่เกมตัวเกมครับ นะครับ เข้าไปที่ Open File Location ครับ มองหาไอคอนของมันครับ ตัวนี้เลยครับ uninst นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการถอน ถอนออกไปเลยครับ ตัวนี้ จะเป็นคำสั่งถอนการติดตั้ง mod ทั้งหมดของเขาที่อยู่ในตัวอยู่ในตัวเกมครับ โอเค ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ ไม่เข้าใจอะไรก็อาจจะรวบรัดไปหน่อยนะ เพราะว่าไอตัวโปรแกรมมันจำกัดเวลาผมไม่มีโปรแกรมตัวจริงผมไปเอาเวอร์ชันทดลองใช้มาใช้ โอเคไอตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย <laughs> นี่ก็ปล่อยให้มัน เดี๋ยวถ้ามันแตกไฟล์เสร็จ เอ ถ้ามันโหลดเสร็จอะไรเสร็จลงเสร็จปุ๊บ ผมค่อนข้างลงไว้ค่อนข้างเยอะครับ เอ็นจุกจิกของสวยๆงามๆครับ ไม่มี mod ขี้โกงหรอกครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้ตรงใต้วิดีโอเลยนะครับ กด next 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 ไป แค่นี้ก็จบ เดี๋ยววันหลังจะมาสอน เอ้ยไม่ได้มาสอนนี่มาแนะนำกัน Activate เอ็กซ์ วี เอ็ม นะครับ เพราะว่าบางคนเข้าไปแล้วว่า เอ้ยทำไมชื่อมันเป็นสีขาวๆวะ มันไม่เป็นสีสีแหมนั่นแหละ มันต้อง Activate ว่าเราไม่ได้ Activate มันก็ชื่อมันก็เป็นขาวๆ มอดบางตัวไม่ทำงาน มันต้อง Activate นะครับ ติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งเอาให้ไป เอาให้ไปช้าจุงเบย ช้าจัง เร็วเร็วเร็วโอ้จะหมดเวลาแล้ว นี่แหละนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเสร็จแล้วก็มันจะมีปุ่มคำว่า Final ขึ้นมาครับ กดคำว่า Final เสร็จก็เสร็จ อ่า นี่ไง ไม่ไม่ใช่ Final นี่หว่า อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย Finish เหรอ ประมาณนั้นแหละ ผมอ่านไม่ค่อยถูกหรอก ครับผม ก็กด Finish เสร็จเสร็จก็จบครับ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เวลาจะหมดแล้ว